อาการของนิ่วอะค่ะถ้าอยู่ที่ทางเดินปัสสาวะส่วนล่างค่ะก็จะเป็นอาการของโรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างจะคล้ายๆกับพวกทางเดินปัสสาวะอักเสบเช่น
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Vet KU Channel Podcast รายการที่จะทำให้ทุกท่านได้รู้จัก และเข้าใจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่คุณรักอย่างลึกซึ้ง พร้อมเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงดูและรักษาสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก โดยสัตวแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Vet KU Channel Podcast ผมนายสัตวแพทย์กรีวิทย์ พรหมนิตพงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก และเข้าใจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่คุณรักอย่างลึกซึ้งครับ และวันนี้นะครับเป็น EP ที่ 4 ของเรานะครับ หัวข้อที่เราจะพูดถึงคือหัวข้อ นิ่วในสัตว์เลี้ยงสิ่งที่เจ้าของควรรู้ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านิ่วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับสัตว์เลี้ยงของเรามีความเสี่ยงไหมและเรามีวิธีในการป้องกันมันอย่างไร วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากคุณหมอพจนิชานะครับเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในระบบทางเดินปัสสาวะในสุนัขและแมวนะครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อสัตวแพทย์หญิงพจนิชาอาภรณ์รัตน์ค่ะเป็นสัตวแพทย์ประจำหน่วยทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทางรายการมากๆค่ะที่ชวนมาพูดคุยในวันนี้ ก็ยินดีมากๆที่ได้มาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับนิ่วในสัตว์เลี้ยงค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ
พอสมควร
คุณหมอพจน์เนาะชื่อเล่นชื่อคุณหมอพจน์
ค่ะ
จริงๆชื่อคุณหมอพจนิชาใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ผมอาจจะเรียกชื่อผิดไปนิดนึง
ค่ะไม่เป็นไร
ปกติ คุณหมออยู่ที่ ทางเดินปัสสาวะของโรงพยาบาลสัตว์ม.เกษตรบางเขน
ใช่ค่ะ
หลักๆก็คือรักษาเกี่ยวกับโรคของระบบทางเดินปัสสาวะ
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมได้เชิญคุณหมออ้นมาพูดเรื่องการฟอกไตก็จะมีการเกริ่นเกี่ยวกับโรคไตนิดนึงอยากรู้ว่า โดยทั่วไปแล้วโรคของระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างเหรอครับที่คุณหมอ
จริงๆในสัตว์เลี้ยงโรคทางเดินปัสสาวะก็มีหลากหลายค่ะ
เจอ ครับ
มีทั้งทางเดินปัสสาวะส่วนบนก็คือเกี่ยวกับตัวไตเนาะในส่วนของทั้งไตวายเรื้อรังไตวายเฉียบพลันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างเช่นโรค การติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะในส่วนของตัวทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือในกลุ่มของพวกนิ่วหรือเนื้องอกก็พบได้
เราจะแบ่งเป็น ทางเดินปัสสาวะส่วนบนกับส่วนล่างเนาะซึ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนล่างเป็นหลัก
ค่ะ
แต่จริงๆนิ่วนี่สามารถเกิดได้ทั้งทุกส่วนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างก็ตาม
ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่คุณหมอเจอนิ่วหลักๆเนี่ยอยู่ที่
ส่วนมากจะอยู่ที่ทางเดินปัสสาวะส่วนล่างเป็นหลัก
ส่วนล่างเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้นะครับเราจะมาสโคปกันในเรื่องของนิ่วเป็นหลักเลยนะครับจะเป็นนิ่วในสุนัขและแมวเป็นหลักเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้คุณหมอพจนิชาช่วยแนะนำ ข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงเป็นเบสิกเนาะว่านิ่วคืออะไรแล้วสามารถพบได้บ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วนิ่วอะค่ะ จริงๆในปัสสาวะจะมีแร่ธาตุอยู่แล้ว นิ่วเนี่ยเกิดจากการที่ตัวผลึกแร่ธาตุในปัสสาวะค่ะ รวมตัวกันเป็นเม็ดนิ่ว จากปัจจัยอะไรต่างๆที่โน้มนำ เช่น ปัจจัยที่ป้องกันการเกิดนิ่วลดลง หรือปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดนิ่วเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นรวมตัวกันและกลายเป็นเม็ดนิ่วค่ะ ซึ่งอย่างที่เหมือนที่คุณหมอกีวิทพูดไปเมื่อครู่จริงๆนิ่วเนี่ยพบได้ทุกตำแหน่งเลยของตัวทางเดินปัสสาวะ ที่ไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะ หรือว่าตัวท่อปัสสาวะพบได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จริงๆนิ่วพบบ่อยค่ะ ทั้งสุนัขแล้วก็แมว นิ่วหลักๆสองชนิดที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือตัวสตรูไวท์หรือว่าตัวแคลเซียมออกซาเลต ตัวสตรูไวท์เนี่ยหรือแมกนีเซียมแอมโมเนียมฟอสเฟตเนี่ยค่ะมักจะเจอใน เจอได้ทั้งในสุนัขและแมว แต่มักจะเจอในสุนัขเพศเมีย ที่มีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
อืม
ส่วนตัวแคลเซียมออกซาเลตอะค่ะก็เจอได้ทั้งสุนัขแล้วก็แมวเช่นเดียวกัน ตัวแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งจากในส่วนของตัวพันธุกรรม หรือเกิดขึ้นจากในส่วนของตัวการทานอาหารก็ได้ ต่อมาค่ะจะเป็นกลุ่มนิ่วที่อาจจะเจอได้น้อยหน่อย ก็จะเป็นพวกกลุ่มยูเรตหรือซิสตีน ตัวยูเรตเนี่ยค่ะจะพบว่าเป็นนิ่วที่เกิดขึ้นได้จากในส่วนของตัวพันธุกรรม เช่นในส่วนของตัวพันธุ์ ดัมเมเชียนหรือในกลุ่มของตัว English Bulldog แล้วก็สามารถพบได้ในบางโรค เช่นสุนัขที่มีปัญหาสุนัขหรือแมวที่มีปัญหากลุ่มโรคตับ หรือว่ามีปัญหาพวกกลุ่มเส้นเลือดรัดตับ แล้วก็สุดท้ายในส่วนของตัวนิ่วซิสตีนค่ะ ตัวนิ่วซิสตีนเนี่ยก็พบว่า เกี่ยวข้องกับปัญหาตัวพันธุกรรมเช่นเดียวกัน แล้วก็ ในสุนัขโดยเฉพาะสุนัขเพศผู้เนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับในส่วนตัวฮอร์โมนเพศ
อืม ว่าหลักๆมี4อย่างสตรูไวท์ แคลเซียมออกซาเลตมียูเรตแล้วก็มีซิสตีนแต่ว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะ
จริงๆก็มีอีกค่ะ ถ้ามีอีกอย่างอื่นก็อย่างเช่นนิ่วซิลิก้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าบ้านเราจะพบได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็จะสัมพันธ์กับในส่วนของพวกอาหารที่ทาน
แสดงว่าจริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือนิ่วสตรูไวท์กับแคลเซียมออกซาเลต
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแล้ว ผมเชื่อว่าเจ้าของหลายท่านอาจจะเข้าใจว่านิ่วเนี่ยมันอาจจะมีแค่แบบเดียวแบบเห็นเป็นก้อนกลมๆมันก็คือนิ่วเหมือนกันหมดความจริงแล้วมันมีค่อนข้างหลากหลายเนาะ
เยอะมากเลยค่ะ แคลเซียมออกซาเลต สตรูไวท์ยูเรตซิสตีน ซิลิก้า แคลเซียมฟอสเฟต หรือว่านิ่วแต่ละชนิดบางทีนิ่วชั้นนอกชั้นในเป็นคนละชนิดกัน หรือว่าในส่วนของตัวนิ่วเองค่ะ มีแร่ธาตุปนกัน เรียกว่าเป็นชนิดแบบ mix ก็ได้ค่ะ
อ่า โอเค เนื่องจากว่านิ่วมีหลายรูปแบบทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วอะครับ อาการแสดงออกมาให้แบบคุณเจ้าของพอจะสังเกตได้ว่า สุนัขหรือแมวของเราเนี่ยน่าจะมี ความเสี่ยงในการเป็นนิ่วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
จริงๆก็อาการของนิ่วอะค่ะถ้าอยู่ที่ทางเดินปัสสาวะส่วนล่างค่ะก็จะเป็นอาการของโรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างจะคล้ายๆกับพวกทางเดินปัสสาวะอักเสบเช่น ปัสสาวะขัดปัสสาวะลำบากปัสสาวะกระปิดกระปอยในบางรายมีปัสสาวะปนเลือดหรือว่าปัสสาวะมีสีที่มันขุ่นขึ้นมีกลิ่นที่ผิดปกติไปแต่ถ้าหากถึงขั้นกับอุดตันเลยอาจจะเห็นว่าปัสสาวะไม่ออกไม่มีปัสสาวะออกมาเลยโดยเฉพาะ ในสุนัขหรือว่าในแมวเพศผู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกทั้งถ้ามีอาการในส่วนของพวกทางเดินปัสสาวะอุดตันหรือมีทางเดินปัสสาวะส่วนต้นเช่นกลุ่มตัวไตหรือท่อไตเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมีลักษณะอาการของทางระบบร่างกาย ร่วมด้วยเช่นซึมเบื่ออาหารอาเจียนปวดท้องเป็นต้น
แสดงว่าอาการนี้มีตั้งแต่แบบเป็นเพียงเล็กน้อย จนกระทั่งแบบถึงแก่ชีวิตได้เลยเจอบ่อยไหมครับที่แบบอุดตันแล้วถึงขั้นแบบฉี่ไม่ออกเป็นภาวะแบบเร่งด่วนฉุกเฉิน
ได้ เจอได้บ่อยค่ะก็ภาวะทางเดินปัสสาวะอุดตันเนี่ยเจอได้แทบทุกวันเลยเป็นภาวะฉุกเฉินต้องรีบแก้ไขค่ะ
โห คุณผู้ชม อาการค่อนข้างจะหลากหลายแต่ว่าโดยทั่วไปก็เอาที่ the most common โดยทั่วไปก็คืออาการคล้ายกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ
ใช่ค่ะ
มีความคล้ายๆกันเพราะว่า ดูไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่
มันจะเป็นอาการของทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง
ครับ ส่วนล่าง ทีนี้ ด้วยความที่ว่ากลุ่มอาการเนี่ยมันค่อนข้างแบบ คล้ายกับโรคอื่นๆสมมติว่า น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยนะครับมีอาการค่อนข้างแบบเหมือนแหละเหมือนที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่เนี่ยพามาหาคุณหมอเนี่ย จะมีวิธีการในการวินิจฉัยโรคเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเน้นหลักไปที่โรคทางเดินปัสสาวะค่ะหลักๆอันแรกก็คือต้องตรวจปัสสาวะ ในที่นี้ก็คือตรวจปัสสาวะอย่างแรกก็จะช่วยเราถ้าเราสงสัยยิ่งเฉพาะในกลุ่มของตัวนิ่วอะค่ะการตรวจปัสสาวะเนี่ยจะช่วยในการคาดเดาองค์ประกอบของนิ่วได้ถ้าเราไม่ได้ทราบชนิดนิ่วตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ส่งตรวจเช่นในส่วนของตัว pH ปัสสาวะก็จะช่วยได้พวกบางทีในปัสสาวะจะมีตะกอนมีพวกคริสตัลก็อาจจะช่วยในการคาดเดาองค์ประกอบของนิ่วได้ถ้ามีลักษณะคล้ายคลึงกับการมีการติดเชื้อก็ควรจะส่งตัวปัสสาวะไปเพาะเชื้อด้วย นอกจากนี้ค่ะในการทำพวกรังสีวินิจฉัยไม่ว่าจะเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์ค่ะก็จะช่วยในการดูพวกความผิดปกติของตัวทางเดินปัสสาวะ ช่วยทำให้เห็นนิ่วไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของรูปร่างนิ่วจำนวนของนิ่วหรือขนาดของนิ่วหรือตำแหน่งของนิ่วว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะจะช่วยในการวินิจฉัยแล้วก็เลือกวิธีการรักษาได้ นอกจากนี้ค่ะถ้า โชคดีนิ่วขนาดไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะนิ่วมันหลุดออกมาจริงๆแล้วเจ้าของสามารถเก็บมาให้ทางโรงพยาบาลตรวจได้จะได้ทราบว่านิ่วที่อยู่ในทางเดินปัสสาวะเนี่ยคือนิ่วชนิดอะไรก็จะช่วยอย่างมากในการ ทำการรักษาหรือว่าติดตามในลำดับถัดไป แล้วก็ ถ้าอาการถึงขั้นกับรุนแรงค่ะเช่นมีพวกอาการ การอุดตันของตัวทางเดินปัสสาวะหรือมีทางเดินปัสสาวะ ส่วนบนร่วมด้วยมีอาการซึมอาเจียนอะไรพวกนี้ค่ะอาจจะต้องมีการตรวจเลือดร่วมด้วย
โอเคแสดงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีละตรวจปัสสาวะ แล้วก็ทำการวินิจฉัยด้วยภาพใช่ไหมครับเอ็กซเรย์ นิ่วทุกประเภทสามารถเอ็กซเรย์แล้วเห็นทุกประเภทไหมครับ
จริงๆแล้วการเอ็กซเรย์อะค่ะมันก็จะมีข้อจำกัด
อืม
อย่างเช่นนิ่วมีขนาดที่เล็กมาก
ครับ
หรือ นิ่วบางชนิดนะคะจะมีความทึบรังสีที่น้อยเอ็กซเรย์บางทีอาจจะไม่เห็นพวกนี้ก็อาจจะถ้าเรายังสงสัยในแง่ของพวกโรคนิ่วอะค่ะก็จะมีการฉีดพวกสารทึบรังสีหรือว่าการทำอัลตราซาวด์เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยในแง่ของนิ่ว
อืมเพราะจริงๆกระบวนการในการวินิจฉัยค่อนข้างแบบ มีหลากหลายมีความซับซ้อนขึ้นกับวิจารณญาณของคุณหมอที่เป็นคนตรวจอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังกล่าวเนี่ยผมแนะนำให้พามาพบสัตวแพทย์นะครับอย่าแบบอึกทึกแล้วก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินเองใช่ไหมครับทีนี้พอสมมติว่าอาการเหมือนพามาหาคุณหมอเรียบร้อยแล้วครับทำการวินิจฉัยตามที่คุณหมอพจนิชาได้บอกเมื่อสักครู่เนี้ย การรักษานิ่วเนี่ยผมถามคำถามแรกเลยเป็นคำถามที่เจอค่อนข้างบ่อย มันมีวิธีเพียงแค่การผ่าตัดเท่านั้นเนี่ยมันถูกต้องไหมครับ
จริงๆ การรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดนิ่ว
อืม
แต่ว่าการวินิจฉัยแล้วก็รักษานิ่วอะค่ะมันจะค่อนข้าง challenge นิดนึงเพราะว่า
ครับ
ถ้าการรักษาในแง่ที่เราไม่ทราบชนิดของนิ่วอะค่ะเหมือนย้อนกลับไปเมื่อข้อสักครู่ก็คือมันต้องใช้การคาดเดาว่านิ่วที่อยู่ในทางเดินปัสสาวะคืออะไร มันจะมีแค่เพียงบางชนิดที่ละลายได้บางชนิดไม่สามารถละลายได้
อืม
ก็อย่างเช่นในกลุ่มของตัว struvite โดยเฉพาะ struvite ที่มาจากการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็การรักษาก็จะใช้ในส่วนของพวกยาปฏิชีวนะแล้วก็อาหารสามารถละลายได้
อืม
แต่ว่าในทางกลับกันนิ่วบางชนิดเช่นนิ่วพวกแคลเซียมออกซาเลตอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถละลายได้พวกนี้ก็ต้องเอาออกแต่ว่าจริงๆแล้วการเอาออกเนี่ยมีได้หลายวิธีคือถ้าตามหนังสือเนี่ยเขาจะใช้คำว่า invasive กับตัว minimal invasive ก็คือเหมือนวิธีการที่รุนแรงมากรุนแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการผ่าตัดเนี่ยอาจจะเลือกเป็นวิธีสุดท้าย ถ้านิ่วมีขนาดที่เล็กมากๆพอที่จะฉี่ออกมาเองได้ก็อาจจะใช้การรองเก็บเม็ดนิ่วนั้นมาตรวจหรืออาจจะใช้การสวนเก็บตัวนิ่วนั้นมาตรวจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่พอจะทำได้ถ้านิ่วมีขนาดค่อนข้างเล็กแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะอุดตันก็คือการบีบในส่วนของตัวนิ่วออกมา พวกนี้จะเรียกว่าเป็นวิธี minimal invasive ในต่างประเทศจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการส่องกล้องเข้าไปแล้วใช้เลเซอร์ยิงตัวนิ่วให้แตกแล้วคีบออกมา
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าสมมุติเราลองวินิจฉัยแล้วเราสงสัยว่าเป็นในกลุ่มของตัวนิ่วที่ละลายได้ แต่ว่าถ้าเราละลายแล้ว ไม่ได้เป็นตามค่าอย่างเงี้ยค่ะนิ่วไม่สามารถละลายได้หรือว่าเรามั่นใจเลยตั้งแต่แรกว่าเป็นนิ่วที่ละลายไม่ได้ รวมถึงมีแนวโน้มที่จะมีอาการอุดตันหรืออุดตันแล้วก็อาจจะต้องผ่าออก
อืม ครับ
ผ่าออกก็จะช่วยในแง่ของหนึ่งก็คือ ถ้ามันมีอาการที่มันอุดตันแล้ว หรือมีความเสี่ยงที่จะอุดตันก็จะช่วยลดปัญหาการเกิดการอุดตันที่ตามมากับ2ประโยชน์มากๆสำหรับการที่ได้ตัวอย่างนิ่วมาก็คือการเอาไปตรวจว่านิ่วชนิดนั้นคือนิ่วอะไร ก็จะช่วยในการวินิจฉัยแล้วก็ติดตามการรักษาแล้วก็ในการจัดการต่อไป
อืมแสดงว่าจริงๆไม่ได้หมายความว่าต้องผ่าตัดทุกรายเสมอไป
ใช่ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นไปได้เราพยายามเลี่ยงการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เทคนิคที่มันค่อนข้างแบบเจ็บปวดแล้วก็มีความ เขาเรียกอะไรไป invasive กับ หมาแมวมากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ คือจริงๆก็ อย่างที่บอกมันก็จะค่อนข้าง challenge มากในการวิเคราะห์ว่านิ่วอันนั้นคืออะไรก็ ถ้าสงสัยว่ามันเป็นกลุ่มนิ่วที่ละลายได้เบื้องต้นคุณหมอเขาก็อาจจะแนะนำว่าให้ละลายก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าดูแล้วแนวโน้มไม่น่าเลยเช่นแบบนิ่วดูแล้วแนวโน้มเป็นนิ่วแคลเซียมออกซาเลตมากๆแล้วมีแนวโน้มจะอุดตันก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าถ้านิ่วมันมีขนาดใหญ่กว่าที่จะ บีบออกมาได้
ครับ จริงๆผมค่อนข้างสะดุดกับคำว่านิ่วที่ละลายได้ว่าจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของหลายท่านอาจจะไม่ทราบตัวข้อมูลนี้เนาะว่านิ่วเนี่ยมันละลายได้จริงๆคือมันจะมีแบบที่ละลายได้และละลายไม่ได้ ส่วนใหญ่ ที่ละลายได้เนี่ยก็มักจะเป็น struvite
ใช่
ถูกไหมครับแต่จริงๆ struvite ก็มีทั้งละลายได้และละลายไม่ได้ไหมครับหรือว่าโดยทั้งหมดแล้วสามารถละลายได้
จริงๆแล้วการละลายนิ่วใช้องค์ประกอบเยอะเลยค่ะหมายถึงว่าในส่วนของตัว
อืม
การทานอาหารการทานยาการให้ความร่วมมือของเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวนิ่ว struvite บางทีถ้าองค์ประกอบมันไม่ใช่ struvite 100%คือถ้ามี struvite บางส่วนอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่สามารถละลายได้หมดเช่นเดียวกัน
แสดงว่าก็ต้องเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยแล้วก็ทำนายว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็น struvite ที่ละลายได้ไหม
โดยส่วนตัวก็อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ เช่นสมมุติ เจอสุนัขเพศเมียมี ลักษณะนิ่วคล้ายคลึงกับตัว struvite แล้วก็ มีในส่วนของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็อาจจะ
อ่า
ลองรักษาในแนว struvite ก่อน ก็คือลองละลายดูก่อนแต่ถ้าหาก
อืม อะไรดีกว่า
ทำทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว ลองติดตามการรักษาตัวนิ่วยังไม่มีขนาดลดลงหรือว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็อาจจะต้องไป step ถัดไปคือการเก็บตัวอย่าง
ได้เลย อ่า โอเค get เข้าใจง่ายขอบคุณคุณหมอมากๆทีนี้ ผมได้รวบรวมนะครับคำถามที่คิดว่าเจ้าของน่าจะสงสัย เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่พบบ่อยจากทางบ้านแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องนิ่วนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยที่ผมได้ยินมาบ่อยมากก็คือ แบบ สัตว์เลี้ยงของเรายังไม่ได้เป็นนิ่วเลยนะครับยังไม่ได้เป็นนิ่วเลยไม่มีอาการเลยด้วยแต่ว่า อยากป้องกันการเกิดนิ่วคือแบบเป็นกังวลมากๆเรามีวิธีไหมครับสามารถแบบให้อาหารโรคนิ่วเลยได้ไหมหรือว่าควรจะมีอาหารประเภทไหนที่แบบ ป้องกันการเกิดนิ่วในอนาคตได้
จริงๆแล้ว ถ้าแนะนำอะค่ะก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ทานอาหารโรคนิ่วไปเลย
อืม
จริงๆสุนัขและแมวทุกตัวควรกินอาหารสุนัขแล้วก็อาหารแมวตามช่วงวัยจะดีที่สุด
ครับ อืม
แล้วก็ถ้ายืนพื้นสำหรับทุกชนิดนิ่วจริงดีสำหรับทุกโรคเลยค่ะคือการทานน้ำเยอะๆทานน้ำให้เพียงพอคล้ายๆกับ
น้ำคือชีวิต
<laughs> คล้ายๆกับคนนี่แหละค่ะทานน้ำเยอะๆก็จะดีแล้วก็
อ่า ครับ
หมั่นมาตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำก็คือถ้ามีความเสี่ยงดูแล้วทางเดินปัสสาวะมีความเสี่ยงที่จะเกิดเช่นแบบเพิ่งเริ่มมีตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้แก้ไข
อืม
ได้ทันท่วงที ไม่แนะนำให้ทานอาหารนิ่วเลยจริงมันเป็นพวกอาหารเฉพาะโรคอะค่ะจริงๆถ้ายังไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรกินแค่อาหารตามวัยก็เพียงพอแล้วก็กินน้ำเยอะๆค่ะ
เนาะเพราะจริงๆอาหารรักษาโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในบางมุมกับโทษในบางมุมเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าอาหารรักษาโรคก็อาจจะต้องให้คุณหมอเป็นคนพิจารณา อย่างเหมาะสมเนาะ
ดีกว่า
ทีนี้คำถามที่สองเนี่ยสืบเนื่องมาจากคำถามแรกเลยเป็นคำถามที่อันนี้ยอดฮิตมากที่สุดเลยครับ อย่างในคนเนี่ยเราจะได้ยินว่ากินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆเพื่อไม่เป็นนิ่วบางคนก็ เป็นกังวลมากๆซัดน้ำไป หมาแมวก็เหมือนกันเนาะเหมือนที่คุณหมอพูด
จริงๆก็
อืม
การทานน้ำข้อดีจริงๆดีกับทุกระบบของตัวร่างกายเลยค่ะแล้วก็ สำหรับตัวทางเดินปัสสาวะก็ดีทั้งในโรคนิ่วแล้วก็โรคไตค่ะก็คือการทานน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดเนาะ แล้วก็ ในส่วนของตัวปัสสาวะค่ะการที่ปัสสาวะเข้มข้นมากๆก็มีความโน้มนำที่จะทำให้เกิดการตกตะกอนของตัวแร่ธาตุดังที่กล่าวไปตั้งแต่ช่วงแรก
เป็นคริสตัล รวมเป็นก้อนนิ่ว
ค่ะก็การทานน้ำเยอะๆก็จะทำให้ปัสสาวะเจือจางพอปัสสาวะเจือจางเนี่ย ข้อดีอะค่ะก็คือจะช่วยในแง่ของหนึ่งก็คือทำให้ลดการรวมตัวของตัวผลิตแร่ธาตุมันเหมือนสารละลายค่ะพอเราเติมน้ำเข้าไปเยอะๆมันก็จะจางมากๆอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆก็คือพอทานน้ำเยอะๆจะบังคับให้สุนัขและแมวต้องไปฉี่
ครับ อืม
พอเขาไปปัสสาวะหรือไปฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยขับในส่วนของตัวตะกอนที่ มีแนวโน้มที่มันจะรวมตัวกันเป็นตัวนิ่ว
เหมือนเราแบบโชว์ติดอยู่กาแฟเนาะถ้ามันแบบเจือจางมากมันก็แทบไม่มีการตกตะกอนเม็ดก้อน ไม่รู้คุณหมอเคยเจอไหมผมมาเจอค่อนข้างบ่อย สัตว์เลี้ยงค่อนข้างแบบกินน้ำน้อยโดยเฉพาะอย่างผมเนี้ยผมเป็นหมอแมวผมรักษาแมวเป็นหลักแมวได้กินน้ำน้อยเยอะมากนะผมว่าเกิน 90% มันมีวิธีในการแบบส่งเสริมการกินน้ำให้มากขึ้นไหม
จริงๆก็ ถ้าเริ่มต้นอันแรกเลยก็คือการเลือกชนิดอาหาร คือถ้าเรารู้ว่าแบบสุนัขและแมวลูกเราเนี่ย ทานน้ำทานอาหาร ทานน้ำได้น้อยมาก อาหารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดเนาะอาหารเม็ดกับอาหารเปียก อาหารเปียกเนี่ยจะดีมากกว่าอาหารเม็ดในแง่ของตัวความชื้นหรือน้ำตัวอาหารเปียกเนี่ยมีความชื้นค่อนข้างมาก ถ้าเรารู้ว่าสุนัขหรือแมวเราทานน้ำได้ค่อนข้างน้อยค่ะทานอาหารเปียกก็จะช่วยในแง่เพิ่มการทานน้ำอีกทั้งตัวอาหารเปียกค่ะเราอาจจะเติม น้ำนิดๆหน่อยๆหรือเติมตัวน้ำซุปที่ไม่ได้ปรุงรสนะคะก็จะช่วยเพิ่มการทานน้ำได้ ในสุนัขเทคนิคอื่นๆก็จะเป็นเช่นอาจจะเพิ่มแบบ ตัวน้ำแข็งหรือน้ำเย็นนิดนึงไม่ได้เย็นจัดนะคะสักนิดนึงเพิ่มความน่าทานของตัวน้ำหรืออาจจะ
บางตัวชอบน้ำเย็น
ใช่หรืออาจจะแบบเป็นอาจจะเติมน้ำหวานนิดนึงแต่ไม่ได้เอาหวานมากนะคะไม่ได้เอาหวานเจี๊ยบเดี๋ยวนั้นเป็นเบาหวานแทน
เด็กบอย
เอานิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมหรืออะไรพวกนี้ค่ะเพิ่มความน่าทานน้ำซุปที่ทำเองก็ได้ที่ไม่ปรุงรสอะไรเงี้ยค่ะทำแบบต้มเนื้อสัตว์ต้มที่ทำเป็นตัวน้ำสต๊อกอะไรพวกนี้ก็เพิ่มการทานน้ำได้ส่วนแมวเนี่ยอาจจะเอาแต่ยากนิดนึงค่ะแมวเนี่ยอาจจะต้องดูรายละเอียดรายตัวเช่น คนนี้ชอบน้ำพุคนนี้ชอบน้ำไหลคนนี้ชอบน้ำเทใหม่น้ำสะอาดต้องเปลี่ยนน้ำเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องสังเกตแต่ว่า ก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับแมวแล้วก็ในปัจจุบันก็อาจจะมีบางผลิตภัณฑ์ที่ผลิตพวกกลุ่มน้ำที่มีกลิ่นพวกนี้อาจจะลองดูก็ได้ค่ะอาจจะช่วยแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็อาหารเปียกก็อาจจะช่วยได้เพิ่มความชื้นในอาหาร
ยาก มันก็ปัจเจกเนาะแมวบางตัวก็ได้ผลบางตัวก็ไม่ได้ผลพูดยาก โหวันนี้ ผมว่าครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนิ่วจริงๆนิ่วเป็นโรคที่สำคัญนะ จริงๆแบบ เจอค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับในแบบหนึ่งวันเนี่ยถ้าเกิดให้ผม list โรคที่แบบเจออันดับ top ๆอ่ะผมว่าหนึ่งในนี้คือเรื่องนิ่วนะเป็นโรคที่แบบเจอได้ค่อนข้างบ่อย โอเควันนี้ผมว่าแบบความรู้เราอัดแน่นพอสมควรอยากให้คุณหมอพนิชานะครับช่วย ให้ข้อคิดดีๆกับเจ้าของสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องนิ่วหน่อยครับ
ก็จริงๆตัว โรคนิ่วอะค่ะในสัตว์เลี้ยงค่ะจริงๆมันเป็นโรคที่พอจะป้องกันในการเกิดได้ถ้าไม่ได้มีพวกกลุ่มโรคประจำตัวหรือพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยก็ ในการดูแลในส่วนของพวกน้ำหรืออาหารให้เหมาะสมกับในส่วนของแต่ละช่วงวัยแล้วก็จริงๆก็ถ้าแนะนำก็คือแนะนำตรวจสุขภาพเป็นประจำถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะได้มาเจอตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะแล้วก็ถ้ามีอาการความผิดปกติก็ควรรีบพาเข้ามาพบ ในส่วนของตัวสัตวแพทย์จะได้รีบแก้ไขปัญหาลดในส่วนของตัว ภาวะแทรกซ้อนหรือความเสี่ยงที่จะเกิดตามมาเช่นในส่วนของตัวทางเดินปัสสาวะอุดตันไตวาย
โอเคก็ขอขอบคุณคุณหมอพนิชามากนะครับวันนี้โอ้ได้ความรู้แบบเต็มที่จริงๆเกี่ยวกับเรื่องนิ่วอย่าลืมนะครับสำคัญที่สุดหนึ่งเลยก็คือกินน้ำให้เพียงพอนะครับจัดการเรื่องน้ำให้ดีแล้วก็สองเลยก็คือพาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำคุณผู้ชมจะเห็นว่าทุก EP จะพูดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอท่านไหนก็ตามแนะนำให้ตรวจสุขภาพบางทีเรา รู้ไว้ก่อนนะครับการป้องกันให้โรคเนี่ยมันดำเนินไปเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านะครับก็สำหรับ EP ต่อไปนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมพาผู้เชี่ยวชาญคนไหนเรื่องอะไรเนี่ยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยผมสัญญาว่าจะพยายามหาผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมหมอกรีวิทย์แล้วก็คุณหมอปุณิชานะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับ Vet KU Channel Podcast สวัสดีครับ